พอสูงอายุปุ๊บเนี่ย
เอาเราเป็นตรงๆเลย
มันจะโค้งหลังอะหลังคนเรามันจะโค้งมันจะค่อมลงคราวนี้ตรงส่วนนี้มันจะเหลือลูกเวลาเราทำจริงอะนะคะ เราจะต้องวัดว่าจากข้างคอเขาเนี่ยถึงแนวที่โค้งเนี่ย พี่ติ๊กค่ะมาดูตรงนี้ค่ะเนี่ยคือโดยปกติเนี่ยคนที่เดี๋ยวพี่ติ๊กจะได้เป็นตัวอย่างด้วยพี่ติ๊กหลบตรงนี้นิดนึง
อ๋อพี่มีอย่างนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ติ๊กเอียงนิดนึงเพราะน้องถ่ายรูปสมมุติว่าคนถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเป็นคนที่สูงอายุหน่อยอะตรงด้านนี้มันจะมีแนวโค้งนะลูกนะคราวนี้ทุกคนเลยเนี่ยส่วนใหญ่ที่พออายุเยอะเนื้อมันจะเยอะตรงเนี้ย เราก็ต้องกะประมาณว่าจากข้างคอเขาถึงตรงเนี้ยประมาณเท่าไหร่ แล้วเราก็ดูว่าเนื้อเนี่ยเยอะมากเยอะน้อยโดยปกติเก็บแค่เซนเดียวพอลูกเซนเดียวก็เยอะแล้วล่ะนะคะทุกคนแหละโดยส่วนใหญ่จะเก็บเซนหนึ่งของใครของมันเนี่ยเราก็ต้องเก็บลงไปเพราะว่าไอ้ตัวแรกที่เราทำเนี่ยคือแม่แบบเรายังไม่ได้ปรับ มันจะต้องปรับให้เข้ากับรูปร่างเนี่ยพอคนอายุเยอะเนี่ย
เซนหนึ่งถึงไหนคะถึงกลางหลัง
เซนหนึ่งหมายความว่าพอเราได้เส้นนี้แล้วใช่ไหมคะบนล่างข้างละครึ่งเซนพอพับมาเป็นจีบมันก็คือ1เซน
จีบใช่ไหมครับ ไอ้เส้นนี้คือตั้งแต่ตอนวัดตัวเลยใช่ไหมครับต้องดูลูกค้า
ไม่ ต้องดูลูกค้าถ้าหลังค่อมนะคะเราก็ ทำแต่วัดตัวแต่ว่าอันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่าครูจะมาสาธิตให้พวกเราดูว่ามันจะต้องตรงไหนบ้างอ่ะคราวนี้ด้านหน้าบ้าง
ของพี่นี่แบบนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะพี่ติ๊กคราวนี้ด้านหน้าเนี่ยเราดูอย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่าบ่าหน้าแกเกินเห็นไหมฮะเนี่ยมันล้ำออกมาเงี้ยผิดไม่ได้เราก็จะต้องเอาสายวัดมาค่ะ ปรับบ่าหน้าเพราะว่าบางครั้งอันนี้คืออะไรคะแว่นตาต้องเอาออกนะคะวันหลัง เดี๋ยวนะคะเอาออก ก่อนเวลาแกใส่ให้ป้าเอาแว่นตาป้าออกด้วยสิแก
โอ้ข้างล่างได้ไหมข้างล่าง
ไม่ได้แล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วค่ะขึ้นมาแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่หรอกเพราะว่ามันจะไม่เห็นไง
มันไม่เห็น
โทษนะคะพี่ คราวนี้หมายความว่าเนี่ยนะแล้วไม่งั้นเราจะไม่เห็นภาพอย่างเงี้ยแสดงว่าบ่าหน้าเนี่ยคุณครูวัดเกินเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยเอาขอไม้เอาไม้ไอ้ดินสอ
ครูนิดนึงไอ้นี่หมายถึงเป็นแขนกุดใช่ไหมคะ
อะอะไรนะ
หมายถึงเป็นแขนกุดใช่ไหมคะ
ยังไม่เป็นแขนกุดเป็นแค่แม่แบบเดี๋ยวจะบอกวิธีทำคราวนี้อย่างเงี้ยรู้เลยว่าบ่าหน้าเนี่ยเกินละถ้าอย่างเงี้ยนะตะเข็บไหล่พอดีแต่บ่าหน้าเกิน เราก็ต้องมาเก็บ นะเพื่อจะโค้งแนวบ่าหน้าใหม่แต่อย่างเงี้ยไม่ได้ แสดงว่าบ่าหน้าเกินแต่ตะเข็บไหล่ได้นึกออกไหมฮะเส้นเดิม แต่ว่าติ๊กบ่าหน้าไว้นะบ่าหน้าติ๊กไว้คราวนี้เราก็มาเช็คให้ใหม่ว่าบ่าหน้าประมาณเท่าไหร่ เมื่อกี้ทำไปเท่าไหร่
33
อันนี้30เนาะเอา30นะ30 โอเค
เข้าข้างหลังเลย
เอาหลังเลยได้ไม่เป็นไรคราวนี้ถ้าเป็นเสื้อแขนกุดอันนี้มองไม่ชัดอันนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ไปปรับตามนี้นะคะอย่างอื่นแกไม่ต้องปรับเพราะหุ่นแกปกติเดี๋ยวปรับตรงนี้เช็คตรงหลังอะไรโอเคหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวงั้นไปยืนแป๊บนึง
พี่ยังเห็นไม่เสร็จเลย
เอาออกเดี๋ยวคุณจะโค้งแขนอ่ะคราวนี้อย่างอันนี้นะคะคือพี่ติ๊กเนี่ยจะมีหุ่นที่ผิดปกติหลายจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น case study เราดีมากเลยเพราะว่าแกจะมีจุดบกพร่องที่คุณครูอยากจะนำเสนอเราหลายจุดนิดนึง เหมือนกันพอเราเริ่มอายุมากขึ้นนะคะช่วงหลังตรงนี้จะโค้งนิดนึงเนี่ยเห็นไหมหลังมันจะโค้งนิดนึงเก็บ1เซนเหมือนกันลูก ส่วนใหญ่ก็เก็บ1เซน เหมือนกันนะคะพี่กิตพี่เกิดก็เหมือนกันนะคะเนี่ย สองข้างไม่เท่ากันด้วยลูกสังเกตเห็นไหมคะข้างนี้พี่ติ๊กก็จะตกลงเยอะเห็นไหมคะเนี่ยข้างนี้จะตกลงเยอะข้างนี้จะสูงกว่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บเนี่ยเราก็ต้องถัวเฉลี่ยเอาว่าเราเอาแค่เซนเดียวนั่นแหละนะคะไม่เอามากกว่ากันตรงนี้ก็จะเหลือนิดนึงก็ช่างมันเพราะเดี๋ยวเวลาเขาเข้าแขนมันก็สวยแต่ถ้าเป็นแขนกุดเราก็จะปรับให้หมด เนี่ย นะลักษณะ
แต่ว่าถ้าเรามีแขนเราต้องเก็บนี้เหมือนกัน
เก็บเหมือนกัน ถ้าเป็นลักษณะอย่างพี่ติ๊กเนี่ย เนื่องจากมันเป็นโหนกต้องเก็บ2 step ของพี่เขาแค่โค้ง step เดียวแต่ของพี่ติ๊กเนี่ยลักษณะของเขาโหนก2 step ลูกหมายถึงตรงนี้ก็ปูดตรงนี้ก็ปูดแต่ของพี่เขาจะปูดตรงนี้นิดเดียว
อันนี้ก็เซนหนึ่ง
เขาเหมือนกับโค้งแต่เนี้ยมันจะเหมือนนูนขึ้นมาเลยค่ะก็ปรับนิดนึงเพราะว่าเซนหนึ่งกับเซนหนึ่งตรงนี้จะเป็นช่วง
เส้นเส้น
อันนี้จะเป็นช่วงบ่า แต่ไอเนี้ยจะเป็นช่วงครึ่งหนึ่งระหว่างเส้นแนวตั้งอันนี้เราเรียกว่าเส้นข้างคอนะคะถึงเส้นบ่าเนี่ย ก็คือจุดที่9ลงมาถึงเส้นที่5นะคะตรงนั้นนะแบ่งครึ่งก็จะเป็นเส้นนี้ สำหรับบางคนที่เรียกว่าโค้งนูนมากอย่างของพี่คือปกติ เพราะว่าคนสูงอายุปุ๊บหลังจะค่อมนิดนึงแต่อันเนี้ยคือถ้าเหมือนกับว่าเขามีเจ้าเนื้อหน่อยนึงเขาจะมีเนื้อเพราะฉะนั้นถ้าคนมีเนื้อเยอะๆหมายถึงว่าคนอ้วนด้วย ให้หนูแบ่งจากจุด9กับจุดนั้นอะจุด5นะแบ่งครึ่งแล้วเก็บ
เก็บวางนี้เลย
ขวาง ประมาณนะคะครึ่งเซนครึ่งเซนก็คือ1เซนเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูอย่างเปิ้ลยืนให้ครูหน่อยเนี่ยอย่างคนนี้ก็ต้องเก็บเปิ้ลหันหลังลูกเนี่ย เพราะว่าคนอ้วนอ่ะจะเนื้อเขาจะเยอะยังไงก็ต้องเก็บไม่งั้นอ่ะถ้าเราทำแขนกุดอ่ะมันจะเหลือ อันนี้เราพูดถึงแขนกุดนะถ้าเราพูดถึงมีแขนเราไม่ซีเรียส
อ๋อมีแผน
มีแขนเราไม่ซีเรียสแต่ถ้าเป็นแขนกุดปุ๊บเขาจะมีปัญหาเรื่องรูปร่างเราต้องเก็บอ่ะแค่นี้หันหน้าค่ะพี่ติ๊ก
ปิดเกล็ดแล้วค่อยโค้งแขนใหม่
เดี๋ยวก็โค้งให้เขาใหม่ได้คราวนี้พี่ติ๊กเนี่ยอย่างที่ครูบอกแล้วว่ามีเนื้อหน้าอกแต่ไม่มีเนินลูกนึกออกไหมคนที่มีเนื้อหน้าอกแล้วไม่มีเนินเนี่ยทำยาก ถ้าคนมีเนินมีอะไรอ่ะมันทำง่าย เหมือนครูตุ้มเนี่ยทำยากมีแต่นม แต่เขาเป็นคนผอมตรงนี้จะหายไปลูกนึกออกใช่ไหมตรงนี้จะหายไป